คุณไม่ได้ล้มเหลวหรอก ตอนนี้คุณกำลังเรียนรู้ ไม่มีใครเนี่ยเขาสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกนะ ทุกคนเนี่ยเขาล้มเหลวแล้วก็ลุกขึ้นใหม่ ทันเนี่ยสอนนวดหน้ามาทั้งหมด เก้า ปีเต็ม ทันมีลูกศิษย์เนี่ยหลายคน มีทั้งประสบความสำเร็จ มีทั้งยังจมอยู่กับความล้มเหลว แต่ไม่ว่าจะล้มเหลวหรือสำเร็จทุกคนผ่านด่านเดียวกัน ผ่านปัญหา ผ่านอุปสรรค พอเวลาที่มันเจอปัญหาเนี่ย ไอคนที่ล้มเหลวมันก็จะนั่งครุ่นคิดอยู่กับปัญหา จมอยู่กับปัญหา ทำไมฉันต้องเจอเรื่องแบบนี้ด้วย ทำไมฉันต้องเป็นแบบนี้ด้วย แล้วฉันจะทำยังไง แต่ไอคนที่มันสำเร็จเนี่ย มันไม่ได้เอาใจไปจมอยู่กับปัญหา แต่มันวางใจให้มันอยู่เหนือปัญหา มันมองแล้วว่าเออ มันจะแก้ปัญหานี้ยังไง มันจะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ยังไง และไอตอนที่มันคิดว่ามันแก้ยังไง มันผ่านยังไง นั่นแหละคือการเรียนรู้ จำไว้เลยว่าทุกคนเนี่ยก้าวเดินไปข้างหน้า วันนี้ถ้าคุณยังลุกขึ้นใหม่ได้นะ แสดงว่าคุณยังไม่แพ้ และถ้าวันนี้คุณอยากที่จะให้กำลังใจตัวเอง ก้าวข้ามขีดความจำกัดของตัวเองแล้วใช้คลื่นเสียงขันทิเบต ใช้โน้ตตัว E โน้ตตัว E เนี่ยคือจักระที่สาม คือ I do การทำ การหาไอเดียใหม่ๆ การฝึกเดินก้าวไปข้างหน้า เวลาที่คุณทำปุ๊บเนี่ยนิ่ง ตอนนี้คุณจมอยู่กับปัญหา มาถึงปุ๊บฝึกให้ใจเราเบาขึ้น ฮึกเหิมขึ้น เอาปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอยู่ในหัวตอนนี้ คิดเข้ามา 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 หลังจากนั้นก็ค่อยๆปล่อยทิ้งปัญหาไปกับเสียงขันทิเบตที่มันค่อยๆเบาลง เบาลง เบาลง เวลาที่เสียงดังมันก็เหมือนกับปัญหาที่มันปะทะเข้ามา และเสียงที่มันหายไปคุณก็ค่อยปล่อยปัญหาเบาลง เบาลง เบาลง เมื่อใจคุณเบาขึ้นได้ คุณก็จะแก้ปัญหาได้ แล้ววันนี้บอกได้เลย ถ้าคุณเนี่ยตั้งใจที่จะลุกขึ้นใหม่ได้ แสดงว่าคุณยังไม่แพ้